เอ่ยคำรักจากใจ ส่งไปถึงแม่ แม่จ๋า รู้ไหมว่า ลูกคิดถึง เปลี่ยวเหงา ใจ ที่แม่จากไป ไม่สั่งลา เหตุใดเล่านา ไม่อยากเจอ แม่จากไปไกลใจลูกแทบจะขาดร้อนแม่ไม่ย้อนคืนมา รอแม่ย้อนคืนมา แม่รู้ไหมลูกร้องไห้ คือต้องเสียน้ำตา เปลี่ยวเหงา ใจ ที่แม่จากไป ไม่กลับมา ลูกยังรัก ปักใจ ในคำว่าแม่ รักแม่ที่สุด แม่รู้ไหม ลูกเหงาจังเลย แม่จากไปไกลใจลูกแทบจะขาดร้อนแม่ไม่ย้อนคืนมา รอแม่ย้อนคืนมา แม่รู้ไหมลูกร้องไห้ คือต้องเสียน้ำตา เปลี่ยวเหงา ใจ ที่แม่จากไป ไม่กลับมา โปรดจงรู้ว่า แม่จ๋า ลูกรักแม่ แม่จากไปไกลใจลูกแทบจะขาดร้อนแม่ไม่ย้อนคืนมา รอแม่ย้อนคืนมา แม่รู้ไหมลูกร้องไห้ คือต้องเสียน้ำตา เลี้ยวเหงา ใจ ที่แม่จากไป ไม่กลับมา โปรดจงรู้ว่า แม่จ๋า ลูกรักแม่ แม่จ๋าลูกรักแม่
เจริญพรหนู ดูท่าทางหนูแล้ว หนูมีเรื่องกำลังทุกข์ใจอยู่ใช่ไหม หนูกลับไปบ้านเถอะ สิ่งที่มีค่าสำหรับหนูที่หนูต้องการรออยู่ที่บ้านแล้ว กลับไปบ้านเถอะลูก
ขอบคุณค่ะท่าน
แม่จ๋า ลูกรักแม่